กับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับกระสุน่งบ่ตเตียงทองบ้านนางได้พี่น้องมื่อนี้บ่ตเตียงการสิเข่าไปทั้งบ้านเดินนังผล้ไหนเนาะมาดมเงี้ยวคือเก้าพี่น้องเลยสิพ้าพี่พาน้องไปทาสีเฮือนให้นา่งเอาทีมงานไปทาซอยนะพี่น้องเนาะแล้วก็ซื้อเข่าไปไว้ให้เพล่นน้ำพี่น้องแล้วก็ซื้อเข่าไปไว้ให้เตียวผมเนาะแล้วก็บุ้ว่านอยู่เพื่อนโดยเพะตอนนี้กับบรรยากาศคึมๆพี่น้องนะฝนก็ต้องหยตกอยู่โอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชม มันยักกะ5คันเอาสิปได้เนาะอยู่บ้านหนมบเงียวว่าบ้านเอ้อนางกะสิแล้วกจะเสร็จสมบูรณ์แล้วยัง้พี่น้องเด็กพอมันแล้วก็เบิดแหละยัง้เฮาไปทาสียังให้เพิ่นก็แล้วพี่น้องเนาะโอเคไปเบิ่งผู้ชมนํากันเลยพี่น้อง พ้พี่น้องกอนนีฮะกลับมาหอดบ้านเอ็นงเป็นทีเรียบร้อยแล้เนาะกะับฝนตกได้พี่น้องเ้พ่นี่สวัสดีลสวัสดีนะแล้วเลออือคัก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 ยังจะฟังนั่นบอยังน่อ นี่นะพี่น้องมืัอนี้เขาก็สิมาทาสีเฮือนให้เอ้ยนังแต่ว่ามันยังบบแล้วครับปายในดอกแต่ว่าเขาสิมาทาก่อนพี่น้องเลยนเด็กก่อนนะก่อนทางในก็แล้วได้แล้วพี่น้องนี่เนาะทางในเฮือนเพลน ມາຍົກເຂົ້າມາໃຫ້ເດືອນສຸກເຂົາມາໄວ້ໃຫ້ອີ່າງນ້ອງເດີ້ໍຕ້ອ4

ดี่สิ่ไอจอยเพื่อนตัดผมเราได้พี่น้องได้แบบนี้แลเราได้แบบนี้แล้วก็ซื้อเข่ามาคนละสอบเนาะเออีนางแล้วก็เอเตีวนางสอบละหาสิบโล

วสวัสดีเต้าเฮ็ดลูกเต้าไปใช้เพื่ออะไรโมนา่าขับไปสกโทรศัพท์มอน่าเอ้านมอีลากับเขา่าซื้อนมกับเข่ามาให้ลูกหน่อยเพื่อนน้องเลยว่านี่เพืเ่อนบ่อเห็ดเอาเฮ็ดไปเมื่ออื่นคำ สเตเพ or, ิ่นกินไะไรบุตดมาข้ามกสิแลวันบกวาอกเกแกนกินช้าว่ะมึงอไม่ก่อนที่ไปมันข้ามให้เราทาละบาวเราเหลระบาดทีมาเอาบ่่ะอือเนี่ยบรรณาบรรในมันลายพพนแหละจังเออบัวนาบ่เนี่ยหัานน้ำสบายดีก็ได้สบายดีใช้น่องตัวเออ

เหนนะพี่น้องฮักกตอนนี้ทีมงานกำลังผสมสีอยู่พี่น้องเอ้ยดู่ตโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ฮักก ทีมงานเพิ่นทาสีแกชีแล้วเลยพี่น้องเอ้ยแล้วแลยผ่ามันเนาะยังเหลือแต่บานพักตู้บอนี้ร้อยเพิ่นมาติดบานใหม่แล้วก็อันนี้เพิ่นยังท่านได้ติดใส่เนาะคือเพิ่นแบบตอกไว้ชื่อนะพี่น้องแต่เพิ่นติดบานใหม่แล้วก็นมาเตียงที่มาอัปเดตให้พี่ให้น้องบุกอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้หางกระทาแต่อันนี้สิพี่น้องเลยแต่งามอยู่เนาะเด thằng này kìa Cái thằng này nó Thì thằng này nó Ăn <laughs> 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 เอ๊ะสาวเสดงตลอดเสือแด่ยี่นงก็คือสีแบบเพราะว่า้างในกว่าเตียงว่าจะสีเจ็ดเจแต่ว่ามันมันตายสีไว้เนาะเตียงก็เลยเอาเลือกเอาสีตัวนี้สีนี้ก็จะเป็นดีสีดีสีชุดเลยพี่น้องทางหนึ่งก็2องพันแปดเนาะทางเดียว ถ้เป็นสีแบบธรรมดาก็ประมาณเจ็ดแปดรอยบาทพี่น้องสบายดีดูสบายดีกันคือพ่อใจแน่นิจ๊ะจ๊ะจ๊ะจะจ๊ะจ๊มจกสีเะจ๊ะจ๊ะจ๊จ๊ะจามจจ๊ะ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 จบจ Ừm, ngon bao? Ôi lứ, mà hôn mặc chỉ đèn người tát chỉ đèn nghe phân Xì nó, Xì khuân ơn nó Như thằng bạn Nếu phòng thay mà ơn xì Thì cháu khóng hươn phân kìa Mặc dù bò? mặc như เพิ่นกังงามอยู่พี่น้องเลยบ่า่เตียงกะคืออาหารตัวดีแบบสีตัวแบบว่าเขาฮิตกันในช่วงนี่เห็นไหมพี่น้องแบบเป็นเขาฮิตสีนี่เนาะนี่เตียงเป็นเลือดสีนะเา่เป็นเลือเนาะมากาถใจอยู่งานนเนีเอาน้นกมักน้ำอยู่พกลงงามเพิ่นอพี่น้องเลยบัดมือจนค่ำเนาะทีมงานเฮาทากับพี่น้องเลยยังโบแล้วแต่วัามือหน้าพแหละ ร้อยเพิ่นมาติดบานแล้วเรียบร้อยก็สิมาทาบงกบกับบานนี่ก็แม่นแล้ว,เน,เ,วเนาะบาดน,นี้พี่น้องเห็นดิงามพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องจะน่าคลิปนี้กัมาทาสีขึ้นในนังพี่น้องเอ้ยกกยักทงทันในแล้วดอกเนาะมือหน้าก็สิมาต่ออีกพี่น้องเอ้ยกกงามอยู่เนาะพี่น้องก็เพราะว่า มาเตียงกันเอาเลือกซีที่ดีที่สุดเลยมาให้เราพี่น้องเลยถังหนึ่งดีที่สุดสําหรับในบ้านเหาวา่าท่านจ๊ะคำที่ว่าข่าฉันเนะาะถังหนึ่งซองพันแปดพี่น้องเลยเพราะว่าเป็นธรรมดาละถังละแปดร้อยนั่นก็ซีก๊างฮิทเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะนั้นจะอะไรก็ฝากซ่องไม้เบาเตียงเนี่ยเด้อเบาเตียงทองบ้านนาพี่น้องไอ้ซ่องไม้เนาะเปิดใบสำรองขนาดพี่น้องก็ฝาก พี่พากน้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเบาเตียงในเด้อเนาะอะ,อะ,ะไรกันสำหรับคลิปนี้ก็เบ,บาเตียงขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เบาเตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบัะสุข,ขสุขคนเนาะ